ถอยมาเขาไปได้ของเขา
ห่วงรถ
ห่วงรถได้ห่วงคน
ห่วงรถกู
มันไม่ห่วงกูไม่ได้ห่วงคนนี่ห่วงรถนี่
ถ้าเบรกกับเบรกดีแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวไม่อยู่ไปแม่งเลย
เบรกไม่อยู่ก็ไม่พลิกมันก็ไม่ไปนักเว้ย
ไอ้เจ้านี่เขาเอาทำไอ้ตำแหน่งก็
โอ้ ไปจริงเว้ย
ว่าจะจะของขับรถไม่ได้ไม่ได้อยู่
<laughs> ได้ของมันแล้วที่นี่ มึงอย่านะที่นี่
เดี๋ยวจังหน่อยอย่าขับรถหนีเมียเด้อ
<laughs> เอารถพ่วงไงมัน
เดี๋ยวครับมัน
<laughs> เอารถพ่วงมาแต่โคราชนี่
<laughs> พากันไปใส่ปุ๋ยข้าวโพด
เดี๋ยวเหมาให้โทษเหมาทาสีร่องนี่
ข้าวโพดหวานนี่
โพดข้าวโพดดง
โอ้
โอ้ทำไมจักรตกอีกไปเว้ย
ฮะ
อืม
โอ้
คนเข็นลอยขับรถเอง
ฉีดยายังนี่
ฉีดแล้ว
<laughs>
ฉันฉีดแปลงนี่อันนู้นให้พี่เนิร์ดฉีด บอกฉีดไม่ไหวดอกอันลองยาว
ผสมกันหรือว่าไง
มาใส่ปุ๋ยข้าวโพด
ถ้ากูอยู่นะ ถ้ากูอยู่กูปลูกองุ่นมันนี่แหละกูไม่ปลูกแล้ว
ปลูกเถอะเถอะปลูกไว้ก็ได้
ปลูกเอง เอากูไม่ชอบองุ่นเนี่ยกูปลูกองุ่นเนี่ยองุ่นมัน
เขารอเขารอเก็บมาอยู่นี่ดิ
พ่อมัน
นั่นแหละ
เอาอันนั้นลบหน่อย สมาชิกมาใส่ปุ๋ย
เยอะตัว
ครอบครัวหันษามาใส่ปุ๋ยข้าวโพด
ยางละไหลเน้นยางละ